มาติดตามข่าวเช้ากันต่อนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวนายหัสดินอุไรไพวัน ผู้ต้องหาตามหมายจับคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ได้ที่โรงแรมย่านพระรามเก้าค่ะ หลังจากตั้งรางวัลนำจับนะคะจำนวน สองแสน บาทค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารเข้าจับกุมนายหัสดินอุไรไพวัน เจ้าของนามแฝงว่าบรรพตผู้ต้องหานะคะตามหมายจับค่ะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ได้ที่โรงแรมเอราวัณย่านพระรามเก้าเมื่อช่วงค่ำวานนี้ พร้อมควบคุมตัวไปยังกรมฐานราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์เพื่อทำการสอบสวน นอกจากนี้ตำรวจยังสามารถจับกุมกลุ่มผู้ร่วมปฏิบัติการได้อีกสองคน คือนางสาวสายฝนอินทศรผู้เปิดบัญชีธนาคารให้ผู้โอนเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนในเครือข่ายบรรพตซึ่งก็พบว่ามีเงินทุนหมุนเวียนในบัญชีมากกว่า สองแสน บาท และนายณัฐีผสมทรัพย์ ซึ่งรับจ้างส่งซีดีคลิปเสียงให้กลุ่มเครือข่าย โดยพนักงานสอบสวนดำเนินการจับกุมและส่งตัวไปขออำนาจศาลทหารฝากขังเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ส่วนนายกฤษบุตรดีจีน ผู้ต้องหาคดีเผยแพร่แถลงการปลอมถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมารับทราบข้อกล่าวหา ในความผิดฐานหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ซึ่งนายกฤษยอมรับว่าเผยแพร่แถลงการปลอมจริง ซึ่งทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ และฝากเตือนไปยังผู้ที่ได้รับข้อมูลเอกสารที่น่าสงสัยทางโซเชียลมีเดียให้ใช้ความระมัดระวังอย่านำไปเผยแพร่ เพราะอาจจะถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกัน